ส่วนมากจะมาจากในเมืองวังน้อยบางปะอินมาเยอะเหมือนกัน แต่นี่อยู่อุทัยไม่ใช่ไกลธรรมดาไกลมาก
คนมานะ
มีคนมาเคยถึงต้องแจกบัตรคิวหรือขนาดนี้แจกบัตรคิว ถ้าถ้าหมูนี่จะมีไส้ด้วยนะคะแต่โฟหนึ่งเส้นใหญ่โฟมีแห้งอร่อยนะแห้งยำก็อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวลั่นทุ่งค่ะ
มันจะแทบไม่มีบ้านเลยเส้นเนี้ยมันก็จะโล่งเป็นทุ่งมาเลย ทุ่งนาล้วนๆเลย แล้วก็มีหมู่บ้านตรงกลางนี่อยู่หมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆ
ห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวา
มีข้าว
ใจรักที่จะทำแต่ก็มีมีลูกค้าประจำเยอะค่ะ ก็เขาก็บอกว่า เนี่ยเขามาจากสิงห์บุรีแล้วเนี่ยเขามากันเป็นกลุ่มคือคนที่มาเนี่ยคือคนตั้งใจจริง
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งจะเต็มทุกเต็มทุกโต๊ะกะไม่ได้เลยค่ะแต่ละวันลึกมากค่ะ
นี่ของเต้เต้รอแป๊บหนึ่งนะหนึ่งโอ้โหแล้วถ้าเกิดเราขายดีเราแย่เนี่ย ดูไวที่ได้ดูดูสิ <laughs> เชิญเลย โอ้ยน้องนี่ลูกค้าประจำตำบลข้าวเม่าอำเภออุทัยอยู่หลังวัดสแกก๋วยเตี๋ยวลั่นทุ่ง